งานใหญ่แห่งปี Thailand Eyebrow Professional Awards 2023 ช่างสักคิ้วปากทั่วประเทศ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงาน Thailand Eyebrow Professional Awards 2023 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ในธีมสีชมพูสดใสค่ะ มีช่างสักจากทั่วฟ้าเมืองไทยให้ความสนใจเข้าร่วมสมัครประกวดกันอย่างล้นหลาม โดยคุณนกพรทิพย์ผู้จัดงานพร้อมอาจารย์นกสอนสักคิ้วโงเห้งเงินล้าน ปีนี้นะคะจัดเป็นครั้งที่ 4 เป็นการแข่งขันสักคิ้วเพื่อเฟ้นหาช่างสักคิ้วที่ดีมาประดับวงการในบ้านเรา ในฐานะผู้จัดเรามองว่าอาชีพนี้สามารถสร้างอาชีพให้คนได้จริงๆ ทำเงินให้จริงๆ พร้อมสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ช่องแฟนเพจและ Facebook SME สร้างอาชีพ
สวัสดีเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะในฐานะผู้จัดงานนะคะก็
คุณนกค่ะ
สำหรับงานวันนี้นะคะ ชื่องาน Thailand Eyebrow Professional Award ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 4 ค่ะ งานนี้นะคะก็เป็นงานแข่งขันสักคิ้วนะคะ เพื่อเฟ้นหาช่างสักคิ้วที่ดีมาประดับวงการนะคะ ที่ดีมีฝีมือมาประดับวงการ
ค่ะ
PMU ในประเทศไทยบ้านเรานะคะ ซึ่ง ในฐานะผู้จัดเนี่ยเรามองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างอาชีพให้คนได้จริงทำเงินได้จริงนะคะ และที่สำคัญช่างสักคิ้วในปัจจุบันนี้ไม่เหมือนแบบเหมือนอาชีพเหมือนช่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมีการอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ เป็นระดับ โลกเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือช่างสักคิ้วเนี่ยตอนนี้มีการพัฒนาแข่งขันไปจนถึงระดับโลกแล้ว
ค่ะ ก็ ทางอาจารย์นะคะก็เป็นตัวแทนของช่างสักคิ้วนะคะเพราะอาจารย์นี่ก็ทำงานมาประมาณ20 ปีแล้วก็มีโปรเจกต์บ่อยๆนะคะคือสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักเรียนบางคนก็ไม่มีเงินนะคะอาจารย์เราก็สนับสนุนมาตลอดบางทีก็จัดงานครั้งละ400 คน200 คนเป็นการอบรมนะคะสำหรับคนที่ไม่มีงานทำนะคะอย่างนี้เราก็จะสนับสนุนให้มีอาชีพทำเล็บต่อขนตาสักคิ้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านไหนที่ดูข่าวนี้ออกไปแล้วนะคะก็อยากให้อย่าท้อแท้อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าถ้าเราไม่มีงานทำหรือเรามีงานประจำทำแล้วแต่เราอยากมีงานเพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะนักข่าวก็เป็นได้นะคะ ค่ะก็อยากฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้คนไทยดังไประดับโลกเลยค่ะ
งานวันนี้ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยแม่
ยิ่งใหญ่ค่ะ เราจะจัดกัน 2 วันนะคะ ก็คือวันนี้จะมีแชมป์ทั่วประเทศของ SME นะคะ ปีที่ 3 มาเป็นคณะกรรมการให้นะคะ แล้วก็วันนี้จะมี ชิงแชมป์ด้วยนะคะ วันนี้เป็นอะไรที่ใหญ่โตยิ่งใหญ่มากๆนะคะ มีสักคิ้ว ombre นะคะ สักคิ้ว ombre แล้วก็สักคิ้วลายเส้น hair stroke นะคะ แล้วก็เป็นสักปากนะคะ ซึ่งตอนนี้กระแสความนิยมของPMU หรือการสักคิ้วสักปากทำเล็บต่อขนตามาแรงมากนะคะ เม็ดเงินเข้าประเทศเรานี่ไม่น้อยเลยนะคะ อาจารย์การันตีได้เลยว่าอาชีพนี้ไปต่อได้นะคะ เสริมความงามทำเล็บต่อขนตาไปต่อได้ค่ะ
เขาบอกว่าไล่หลักล้านเลยเหรอคะ
อ๋อ ก็นะคะ ก็คือเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ เราอยากมีบ้านก็มีอยากมีรถก็มีนะคะ อยากมีหนี้ก็มีนะคะ ก็คือ ทำให้ทุกคนมีรายได้นะคะ คนที่ได้ยินข่าวที่อาจารย์พูดออกไปเนี่ย ก็คืออยากไม่รู้จะทำอะไรจริง ๆนะคะ ติดต่ออาจารย์นกมาได้นะคะโอเค
สำหรับงานในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่เมื่อวานงาน conference งานแข่งนะคะก็จะมีให้ชมย้อนหลังอยู่ที่เพจ SME สร้างอาชีพหรือ YouTube ช่อง SME สร้างอาชีพนะคะก็ถ้าใครแบบว่าอยากชมงานก่อนก็ไปติดตามกันได้ส่วนถ้าใครพลาดสำหรับปีนี้นะคะพลาดเข้าร่วมงานพลาดในการแข่งขันก็ฝากติดตามอาจารย์นกแล้วก็นกได้ก็ยังไงปีหน้าเนี่ยงานจะจัดเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเราก็จะแจ้งไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่ล่ะคะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอาชีพเสริมความงามทุกๆที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงนะคะเป็นอาสายอาชีพเลยแล้วกันนะคะว่า อาจารย์นกนะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านที่มาในวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้รับความรู้อาชีพโดยตรงนะคะมีเงินไม่มีเงินเราคุยกันได้นะคะก็ฝากอาจารย์นกนะคะอาจารย์นกโง่คิ้วโง่เองอะค่ะ